คุณต้นอ้อจัดการไอ้บังยังไงคะ เดี๋ยวอ้อไปแจ้งความไว้ค่ะ เมื่อคืนมันก็ทักมาค่ะ ใครก็รู้ว่าเป็นเพจมันค่ะ ตอนนี้มันก็เอารูปใครมาลงก็ไม่รู้ค่ะ คือไอ้บังเนี่ยอ้อไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร อยู่ดีคุณติดต่อมาทางเรา แล้วคุณบอกว่าคุณมาพูดเรื่องเชื่อมจิตที่มึงศาสนาอิสลามมึงไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย อ้อก็อยากรู้ว่าเขามีข้อมูลอะไร ให้อ้อ add ไลน์ไปอ้อก็ add นะคะ เพราะอ้อก็รู้ประวัติคนนี้อยู่ว่าเป็นยังไง หาแสงไงอยากได้พื้นที่ข่าวไง ไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วยิ่งมันเอาคลิปใครก็ไม่รู้มาโยงว่าเป็นอ้อเนี่ย มึงโคตรเลวอ่ะ มึงไม่ควรเกิดมาเป็นผู้ชายค่ะบัง มึงยิ่งกว่าหน้าตัวเมียค่ะบัง มึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยเขาไม่รู้หรือว่าเป็นมึงทำ เครื่องซักผ้า ฉันต้องมาซักผ้าตอนที่ไลฟ์สดตลอด เขาคุยกับบังไหมใช่ค่ะ ไอ้บังมันส่งคลิปมาให้ดูว่ามันคุยกับทนายฝั่งนั้นอยู่ เป็นภาพนิ่งค่ะ ถ่ายรูปมาคืออ้อรู้แหละมันพยายามที่จะติดต่อไปทางฝั่งนั้นด้วยฝั่งเราด้วยเพื่อสร้างกระแส เพื่อสร้างกระแสไปขู่ฝั่งนั้นว่าลูกมึงเอาศาสนาอิสลามมาพูดเหรอไม่งั้นกูจะจ้างคนยิงมึงนะ เขาก็ไม่ได้พูดอันนี้อ้อต้องพูดก่อนว่าฝั่งนั้นเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องไม่ได้พูดถึงอิสลาม นะคะ ฝั่งเราก็พูดถึงว่าเราอยากให้คนไทยพุทธรักศาสนาเหมือนคนอิสลามแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยนะคะไปปั่น ว่าน้องเนี่ย พูดถึงอิสลามไม่ดีในนี้ที่จริงเขาไม่ได้พูดอันนี้อ้อต้องพูดก่อนไม่ใช่ว่าอ้อเกลียดเขาแล้วอ้อจะไปใส่ร้ายเขานะ ในสิ่งที่เด็กนั้นแม่เขาไม่ได้พูดค่ะแต่ไอ้บังเนี่ยหาแสงทักไปหาเขาคุยกับทนายเขาและทำเป็นอัดถ่ายแคปหน้าจอมาว่าคุยกับทนายเขาอยู่ คือจะประติดประต่อ เอาความดีใส่ตัวไง แล้วอยู่ดีๆเพจเนี้ยไม่ได้เคลื่อนไหวมา2 ปีมาลงรูปอ้อลงรูปท่านเรวัตลงคลิปที่โดนคนหน้าคล้ายท่านเรวัต แล้วมาโยงว่าเป็นอ้อ วันอ้อผ่าตัดอยู่ อ้อไม่รู้เรื่องเลย นักข่าวโทรมาจะสัมภาษณ์งงมากเรื่องอะไร พออ้อมาประติดประต่อได้อ๋อ ไอ้เหี้ยบัง มึงเสือกอะไร มึงเสือกอะไรด้วย แล้วมาบอกว่าเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ย นะให้ไอ้บังเนี่ย ไปจ้างมือปืนเพื่อจะไปยิงข่มขู่ท่านทนายอนันต์ชัยอ้อก็เลยถามว่ามีหลักฐานไหม มีคลิปเสียงนั้นส่งคลิปเสียงมาหน่อย ก็ลีลาไม่ส่งเดี๋ยวเปิดร้านก่อน คลิปเสียงมึงอยู่ในโทรศัพท์ อ้อรู้อ้อดูเคนอ้อก็รู้แล้วว่ามึงตอแหล คลิปเสียงอยู่ในโทรศัพท์มัน มึงตอแหลไง ไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แค่อยากจะรู้ว่ามันจะมาไม้ไหน อ้อก็ถามว่าคลิปเสียงอยู่ไหนผมยังไม่เปิดร้านเลยเกี่ยวอะไรกับเปิดร้าน แล้วก็ส่งกล้องวงจรปิดใครก็ไม่รู้มา แล้วเมื่อคืนมันก็ส่งข้อความมานะ แล้วมาบอกว่าอ้อไม่ใช่ตัวจริงใช่เพจจริงไหมไอ้เหี้ยมึงทักกูไป เพจเป็นหนึ่งมีเพจเดียวค่ะเพจย่อปักจันมีเพจเดียวค่ะไลน์กูมีไลน์เดียวจ้ะ เป็นผู้ชายที่หน้าแม่ง ยิ่งกว่าตะกรวด ชีวิตมึงนี่คือเนาะ ไม่มีใครสนใจเนาะ แค่นี้เหรอที่มึงต้องการแค่นี้จริงๆเหรอ แล้วมึงมาทำลายกูเนี่ยนะ ว่ากูคือคนในคลิปขอโทษ ในคลิปนั้นคนจีนค่ะ อีผู้หญิงนั้นนมย้วยค่ะนมกูตึงค่ะ กูไม่ได้ยมใส่รองเท้าส้นสูงจ้ะกูใส่ผ้าใบ ไอ้ควายที่หลังมึงหาคนที่ใกล้เคียงกับกูหน่อย พอเห็นอ้อเข้าไปคอมเมนต์เอารูปอ้อกับแฟนไปลงบอกว่าอ้อเนี่ยบอกว่าแฟนออกมาปกป้องมึงยังไม่รู้จักกูดีเลย มึงหาผู้หญิงที่ใกล้เคียงกูนิดนึง ในคลิปนมมันย้วยนมกูมันตึงไอ้ควาย นี่มึงยังเล่นต่อนะมึงเล่นต่อนะเนี่ยมึงแก้เก้อแล้วมันก็ลบรูปอ้อออกมันพยายามเอารูปอ้อลงแล้วก็เอารูปโป๊ผู้หญิงคนนั้นใส่ กูใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้ใส่คาชู สันดานเสียค่ะ คนเกิดมามีปมด้อยค่ะไอ้บางแจ็คเนี่ยเอาจริง มึงอย่ามาทำเป็นว่า เราไม่ว่าเพศแม่มึงอะตัวดีขายหน้าตัวเมีย ไม่ว่าเพศแม่เหรอ มึงไม่ควรได้เกิดออกมาจากเพศแม่มึงด้วยซ้ำ อย่าถ้ากูไม่ติดจมูกกูเดี๋ยวกูด่าแรงกว่านี้อีกนะ ถ้าน้องเป็นตัวจริงเพจนั้นไม่ใช่เพจผมครับมีหลักฐานเอามาโชว์ผมเลยครับไม่ใช่ผมคนเดียวที่อยู่อเมริกามึงดิ้นอะไร เนี่ยคำพูดมึงใช่เลย ผมจะไม่เล่นเพศแม่โจมตีใครครับมึงกับตัวดีขายบัง มึงกับตัวดีเลย มึงโทรมาคุยกับกู มึงยังบอกว่ากูไม่ใช่ตัวจริงเหรอ มึงกำลังพยายามจะโยงทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันมึงกำลังพยายามจะเอาอีเชื่อมจิตกับกูนะแล้วมึงจะเอามาเล่นไง ถ้ามึงดูคลิปกูนี่อยู่นะถ้ามึงดูคลิปกูไลฟ์สดอยู่นะมึงจำไว้นะบังคนอย่างมึงไม่ตายดีกูบอกเลย ทำเป็นคุยใส่อ้อนะเห็นไหมคลิปเสือดุสิตอะผมเป็นคนให้ลูกน้องเอาขวดไปปามันเองกูก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอพี่เองเหรอคะพี่เองเหรอคะแต่อ้อรู้อยู่แล้วว่ามันขี้โม้ไง มันขี้โม้ไง เหงาเหรออยู่ต่างประเทศเหงาเหรอ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบ เหรอ ถ้ามึงอยู่เมืองไทยถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงโดนกระทืบนานแล้วค่ะไอ้บางมึงอะ คือมันใช้ไม่ได้ค่ะ มันเอาอ้อไปโยงกับท่านเรวัตได้ยังไง แล้วเนี่ยก็ลงรูปเนี่ยเอารูปอ้อลงเลยนะแปะ เพจนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวมา2 ปีค่ะ ไม่ได้เคลื่อนไหวมา2 ปีอยู่ดีมาเคลื่อนไหวในระหว่างที่มันทักมาหาอ้อพอดีแล้วก็มีคลิป อ้างว่าเป็นคลิปทะเลวัดแล้วก็เอารูปอ้อลงเนี่ย ทะเลวัดทราบแล้วค่ะว่าเป็นใคร และอยู่ที่ไหน มึงหลบให้ดีๆนะ ถ้ามึงมีเมียกูขอให้เมียมึงมีชู้นะคะ ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่รัก อยากออกสื่อไงอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์ไงคะ แต่มึงทำร้ายคนอื่นแบบนี้เหรอมึงใช้วิธีเหี้ยๆอย่างนี้เหรอ กูไม่เคยรู้จักมึง มึงเล่นกูอ่ะมึงไม่กลัวกูไม่เป็นไรมึงกลัวท่านเรวัตหน่อยก็ดี เนาะ กูอาจจะไปลากคอมึงมาไม่ได้ค่ะแต่มึงกลัวอาเรวัตหน่อยก็ดี ปักสันดานเสีย มึงแน่จริงมึงบินมากลับเมืองไทยสิ อย่าเก่งแต่ไป ลอบกัดคนอื่นที่ต่างประเทศ ก็พยายามจะไปปั่นไง ไปปั่นฝั่งนั้นให้มาเล่นงานเอาด้วยไง ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ไอคนในคลิปก็ไม่ใช่ดิฉันค่ะ แค่ผมบ๊อบก็โยงว่าเป็นดิฉันกับอาเรวัตเหรอคะ ฮะ กูนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่กูจ้ะ นมกูไม่ได้ยานแบบนั้นกูเสริมมา แล้วกูไม่นิยมใส่ส้นสูง กูไม่ชอบใส่ถุงน่องไอ้ควายมึงหาคนที่หลังมึงสืบเรื่องกูดีๆก่อนมึงค่อยเอาไปลง มึงโป๊ะมากเลยค่ะไอ้บัง มึงจะเผลอเข้าเมืองไทยนะ ตลกไหมเอามาลง มันไม่กล้ากลับมาหรอกค่ะมึงกลับมามึงโดนรวบแน่ เก่งแต่สร้างเรื่องที่ต่างประเทศ คนอย่างมึงอะทำลายศาสนามึงนะไอ้ควาย ทำให้คนอื่นเขามองเป็นคนไม่ดีไปหมด เก่งแต่ปั่นนะคะ สันดานเสียค่ะ ทำเป็นไลน์มาพูดคุณตัวจริงตัวจริง มึงอย่ามาตอแหลเลย ใครจะไม่ทันมึงเรื่องของมึงแต่กูทันมึงค่ะ มึงไม่ต้องระวังกูหรอกมึงระวังอาเรวัตนู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อจะไปแจ้งความอยู่ค่ะเพราะว่าอ้อเพิ่งออกจากโรงพยาบาล โอ้รู้หมดแล้วค่ะว่าเขาเป็นใครพิกัดอยู่ตรงไหนรู้หมดแล้วค่ะ มันไม่ได้ปั่นให้คนทะเลาะกันนะคะ มันปั่นให้เราเสียหายค่ะ เอาคลิปจากประเทศจีนมาลงและอ้างว่าเป็นอ้อกับท่านเรวัตเนี่ย คือเลวอ่ะ ดิฉันไม่ทำอะไรให้มัน หรือมึงได้รับจ้างมาจากใครเหรอคะ รับจ้างมาจากใครคะ หรือไปเสนอหน้าว่าเอาไหมผมจะโจมตีต้นอ้อให้เอาไหมเหรอ อิงมาตากผ้าให้แม่หน่อย เพราะว่ามันส่งเป็นรูปมาค่ะ เพราะมันคุยกับทนายฝั่งนั้นเกือบชั่วโมง ประมาณจะไปเสนอตัวว่าจะช่วยโจมตีเรา มึงเล่นวิธีสกปรกค่ะ โอ้แค่ลักษณะผู้หญิงก็ไม่ใช่ดิฉันแล้วจ้า ไม่ใช่ดิฉันแล้วจ้า ดูอะไรดูยังไงเป็นดิฉันคะ คงรับงานมาละค่ะเพราะว่าเห็นมีคุยกับทนายฝั่งนั้นค่ะ หน้าตัวเมียทั้งหมดแหละค่ะทั้งฝั่งอีกคนจ้างคนกระทำด้วยค่ะ อย่างมาบอกว่ามีตำรวจยศใหญ่เป็นคนสั่งมาให้เล่นงานไม่ใช่อะค่ะ มันเกลียดอาเรวัตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สารเลวค่ะใช่ค่ะ ก็มันไม่ใช่ดิฉันฉันบอกแล้วไง มันดูอยู่ค่ะเมื่อวานมันก็เห็นออนไลน์ค่ะมันถึงทักมาทางเพจมาทางไลน์อ้ออีก อ้อบล็อกไปแล้วค่ะ ไม่ให้ค่ากับมันค่ะ เกาะกระแสด้วยวิธีซ้ำๆแบบนี้เหรอคะเกาะกระแสด้วยการใส่ร้ายอ้อเนี่ยล่ะ หรอเกาะกระแสด้วยที่มึงยังไม่รู้จักกูเลยแล้วมึงเอาคลิปใครมาลงแล้วมาโยงเป็นกูเนี่ยนะ อีพวกนกผีก็เหมือนกันนะคะ คิดจะเล่นงานอ้อเหรอ ใช้วิธีอื่นก็ได้ นะคะ สกปรกเกิน ระวังคลิปผัวตัวเองหลุดออกมากับนารีสวรรค์ล่ะ ไม่ทราบค่ะเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าใคร ระวังให้คนมาเล่นงานเอาเรื่องอย่างเงี้ยระวังจะเข้าตัวเองนะคะ ระวังจะเข้าตัวเอง ระวังจะมีคลิปหลุดผัวตัวเองออกมา ก่อนที่จะให้ไอ้บังเนี่ยมาเล่นงานอ้อเนี่ย ระวังค่ะ กรรมจะตามสนอง ไม่มีค่ะไม่ได้โดนข่มขู่อะไรเลย เล่นวิธีสกปรกไง คุณต้นอ้อ คุณใบเฟิร์นไหนคะ
เห็นมึงแล้วเหรอ
นาเรียเหรอโดนค่ะ ใครบอกว่ามีคลิปอะคะ
กูบอกว่า
คุณโกหนึ่งคุณฟังอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า
ทำอะไรให้ตามี
อ้อบอกว่าระวังนะ
บอกว่าอย่าให้
อ้อไม่ได้บอกอ้อมีคลิปค่ะ
ให้มันไปบูลลี่
อ้อบอกว่าระวังนะเล่นงานคนอื่นด้วยวิธีเนี้ย
มันดูใช่ไหม
ระวังจะมีคลิปผัวตัวเองหลุดออกมาบ้าง
มันบอกว่าบูลลี่
อ้อไม่ได้มีคลิปเขาค่ะ
มันถามว่าบูลลี่ตาเมียนะ
ใจเย็นๆนิดนึงเนาะ ก็โดนหมดละค่ะ เดี๋ยวรอดูวันที่13ดีกว่าเนาะ เงียบเงียบไรเขาก็ยังออกมาตอบโต้อยู่ รอชมแถลงแล้วว่าพวกมันจะไปทางไหนหลังจาก เดี๋ยวมันก็ออกมาตอบโต้หลังจากที่ทนายอนันต์ชัยออกมาพูดเชื่อไหม เดี๋ยวมันก็ออกมาตอบโต้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ออกมาไลฟ์สดร้องไห้อีก ร้องไห้พร่ำเพ้อ จนมุมแล้วไง ไปไม่เป็นแล้วไง เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เขาออกมาไลฟ์สดแน่ตอบโต้ทนายอนันต์ชัยแน่นอน แม่ผู้ไม่เคยยอมแพ้ใคร นะคะ รอบเมื่อกี้นั่งร้องไห้นะ เดี๋ยวรอบใหม่ควันออกหูอีกอะ คลิปลูกออกมาด่าคนอื่นคลิปลูกออกมาพูดใส่คนอื่นเนี่ย เขาก็ดูรู้อยู่แล้วปะ ว่าเป็นแม่คอยสั่งคอยสอนอะ
อ้าว
น้องพูดเอง น้องพูดเอง เพิ่นก็สิว่าน้องเบิ่งคลิปอันครูแหม่มแล้วน้องพูดเอง แม่ก็ตอแหลสุดๆ น้องรู้เอง นะคะ